ครับกราบสวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Smart Car นะครับเพจรถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปแล้ววันนี้มีรถอะไรมานำเสมอนี่นะครับคันนี้เลยครับ Benz S Class W สอง สอง ศูนย์ หนึ่งในรถที่ใครๆหมายปองไว้นะครับผมเชื่อว่า ผู้ใหญ่หรือวัยรุ่นยุคใหม่นะครับอยากจะได้ไว้ครอบครองแน่นอนเนื่องจากเป็นรถที่กว้างขวางนั่งสบายการเดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางใกล้ทางไกลบอกได้เลยว่าคันนี้สะดวกสบายสุดๆแล้ว ลองดูภาพตามไปนะครับว่าความสวยสีสันเขาเต็มระบบแค่ไหนนะสียังเงาแวบสวยงามมากนะฮะแล้วอย่างที่ผมเคยรีวิวนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับเป็นสีรถที่บำรุงรักษาง่ายนะครับผมไม่เหมือนกับสีดำหรือสีขาวนะฮะตอนแรกผมมีความเข้าใจว่าสีขาวจะไม่ค่อยเลอะ หรือสีดำไม่ค่อยเลอะแต่จริงๆไม่ใช่นะครับสีบรอนซ์นี่แหละครับเป็นสีที่ ดูเป็นสีที่เลอะยากที่สุดนะฮะเปรียบเทียบกับรถที่หลายๆคันที่ผมได้ นำมันเสนอลงขายเนี่ยสีบรอนซ์ต้องยอมรับว่าเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายแล้วคันนี้นะฮะ สีสันเต็มสมบูรณ์สุดๆนะฮะ โดยเพราะว่าเป็นรถของ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่ทำงานในรัฐสภานะครับ เราจะเห็นมีตรารัฐสภาผม มีตรารัฐสภาหน้าหลังเลยนะครับและที่สำคัญนะคันนี้เปรียบเหมือนรถประธานาธิบดีนะครับดูสิครับ เป็นรถที่ระดับผู้นำใช้กันนะครับผมเปรียบนิยามให้ว่าเป็นคฤหาสน์เคลื่อนที่ได้หรือเป็นรถประธานาธิบดีและมีเสา original นะฮะเป็นเสา เสากะระยะ ให้เรา เพื่อช่วยในการขับรถในการจอดในการซอกแซกจะมีเสาให้เราสังเกตว่ามันใกล้ไกลแค่ไหนแต่ดูแล้วมันเป็นเหมือนเสาธงเหมือนรถประธานาธิบดียังไงก็ไม่ทราบ นะครับผมจริงๆ S-Class เนี่ยเป็นรถที่ผม เรียกว่าขายดีที่สุดในเพจก็ได้นะฮะ จับมากี่คัน ขายหมดแล้วส่วนใหญ่คนที่ซื้อเนี่ยไม่ใช่ผู้ใหญ่ด้วยนะฮะเป็นวัยรุ่นยุคใหม่นะชอบรถใหญ่ เพราะว่า ด้วย ช่วงตัวถังที่ยาวนั่งสบายนะครับใครได้ลองขับแล้วติดใจทุกคน เป็นรถที่มีช่วงล่างที่เขาว่าดีที่สุดในโลกนั่นคือระบบถุงลมนะฮะและคันนี้ระบบถุงลมสมบูรณ์สุดๆซึ่ง เพิ่งเข้าไปเช็คที่ช่างประจำที่ผมเอาเบนซ์ทุกคันนะฮะไปเช็คก็สมบูรณ์ทุกจุด นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันนะครับผม คันนี้นะครับก็ ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ใช้ได้ทุกจุดนะครับ นี่นะครับ ระบบไฟฟ้ายังสมบูรณ์นะฮะและที่สำคัญ ไมล์น้อยมาก รถยี่สิบปีไมล์แค่นี้นะฮะโอ้โหเหลือเชื่อจริงๆแล้วก็ เจ้าของ พี่ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็ได้ไปเปลี่ยน ตัววิทยุเก่าเป็น Android จอใหญ่เบ้อเร่อนะฮะก็เชื่อมต่อกับ Hotspot เราจะเข้า อินเทอร์เน็ต เข้า YouTube เข้า Facebook ดูหนังฟังเพลง ได้จาก ตัวนี้เลยนี่ผมต่อ YouTube ไปแล้วนะ อันนี้ อันนี้ผมเปิดจาก YouTube นะฮะ นี่คือสิ่งอำนวยความสะดวกที่เขาเปลี่ยนมาให้รวมถึงกล้องถอยหลังนะฮะ จอแจ่มชัดใหญ่เบ้อเร่อเทอนะฮะเรียกได้ว่าสายตาสั้นไม่ต้องใส่แว่นก็ดูได้ นะครับผมก็คอนโซลอะไรสวยงามดีมากมายเลยฮะคันนี้ onboard ทุกอย่างใช้ได้หมดมีตัวบอกว่าน้ำมันวิ่งได้อีกกี่กิโลนะฮะม่านหลังไฟฟ้าก็ยังใช้ได้อยู่ปกติดีทุกอย่างนะครับผม นี่ครับ ขึ้นลงได้ปกติ นะฮะ คันนี้เอกลักษณ์ของ S-Class ก็คือมีด้านหลังที่นั่งที่กว้างขวางนะครับผมแล้วก็มีแอร์แยก
ที่ NocNoc มี
อ่า
เอ ไอ ช่วยเลือกสินค้าได้ตามสไตล์คุณเรื่อง
วิทยุดังซะนะมือไปโดนครับ เดี๋ยวปิดก่อน นะครับผม กว้างขวางนั่งสบายนะฮะ อย่างที่ในคลิปที่ผมจะรีวิวให้ดูในการขับขี่นะฮะ เปรียบเหมือนคฤหาสน์ วิ่งได้ด้วยความที่เวลาเราขับเองหรือคนนั่งโดยสารเนี่ย จะมีความรู้สึกว่าเหมือนเรานั่งอยู่บนปุยเมฆแล้วมันลอยไปได้นะฮะ ที่สำคัญประตูดูดยังใช้ได้นะครับคันนี้ระบบดูดนะฮะเดี๋ยวเราลองดูประตูนะฮะว่ามัน เขาเรียกว่า soft close นะฮะปิดแตะเบาๆนะฮะมันก็จะดูดเข้าไป นี่นะครับแตะเบา แตะนิดนึงวืบดูดเข้าไปนะครับผม ดูดปิดสนิทกริบเลยครับกระโปรงท้ายไม่ต้องบอกเลยฮะกว้างใหญ่นั่งสบายใส่ของแบบว่าไม่ไม่ใช่นั่งครับใส่ของแบบจุๆเหลือๆนะฮะอันนี้เป็นผ้าคลุมรถก็ พี่เขาก็รักษาดูแลนะฮะ ดูสิครับ ข้างหลังเดิมทุกอย่างนะฮะ เพจสติ๊กเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบ ยางอะไหล่เหมือนเพิ่งถอยออกมาจากอ่า โชว์รูมยังอยู่เดิมทุกอย่างนะฮะ ซอกมุมชายน้ำสวยงามนะฮะเป็นรถที่มีตัวถังที่ เรียกว่าสมบูรณ์นะฮะ กระโปรงหลังก็แตะนิดนึงมันก็จะดูด นี่คือเอกลักษณ์ของ S-Class นะฮะครับ S-Class ประตูต้องดูดแต่สำหรับใครที่ ไม่ซีเรียสกังวลก็มีปัญหาบางคนก็ไปปิดระบบดูดเพียงแค่ไปสั่งปิดใน จอคอม กับถอดฟิวส์ออกเท่านั้นจบนะฮะแต่ว่าคันนี้ประตูดูดยังสมบูรณ์อยู่กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้า ทุกอย่างสมบูรณ์ทุกจุดสีสันสวยงามเต็มนะครับผมรถราคาเจ็ดล้านกว่านะฮะวันนี้ตกไปหายไป เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ แค่ สามเปอร์เซ็นต์ สองแสนนิดๆครับ นะฮะอย่างที่บอกถ้าเกิดเราจะเทียบความคุ้มค่าเนี่ย เอ่อเจ็ดล้าน สิบเปอร์เซ็นต์ คือ เจ็ดแสน นะครับผมอันนี้ สองแสนนิดๆตีซะว่า สามเปอร์เซ็นต์ แต่สภาพไม่ได้หายไป เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ สภาพยังอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ที่วิ่งน้อยสีสันที่ยังเงาสวยงามตีเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะฉะนั้นคุณเสียเงิน สามเปอร์เซ็นต์ แต่ของ คุณภาพได้ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย แถวบ้านเรียกว่าคุ้มเวอร์นะครับผมได้สมรรถนะที่ดีเยี่ยมเจ็ดล้านบาทนะฮะ วันนี้ราคาต่ำกว่าสวิฟยาริสแจ๊สอีก แต่เหมือนได้ขับรถประธานาธิบดีครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะใครที่หา เอส ดับเบิลยู สองสองศูนย์ อยู่วันนี้นะครับมีคันนี้มาแนะนำ อย่างเช่นเคยนะครับ มาเร็วได้เร็วนะครับผมตามสไตล์นะครับ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปนะครับผม ราคาถูกจริงคนซื้อต้องถูกใจนี่คือสโลแกนของ Smart Car นะฮะคันนี้ จะให้ มีให้ผมติก็มีอยู่นิดเดียวก็คือภายในของเขาซึ่งอาจจะไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมตีว่าสักด้านหลังนี่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเบาะก็อาจจะมี ริ้วรอยบ้างแต่ว่าไม่ได้น่ารังเกียจอะไรนะฮะ ยัง ขาวใหม่ทุกอย่างนะฮะหัวหมอนปรับขึ้นลงถุงลมใช้ได้หมด ไฟฟ้าเบาะไฟฟ้าปรับได้นะฮะ เลื่อนเห็นไหมฮะ เลื่อนได้ปกติ นี่คือ ความคุ้มค่าสำหรับรถเจ็ดล้านนะฮะเดี๋ยวลองนั่งดูสิครับ อ่ามันสะดวกสบายดีนะฮะมีแอร์ตรงกลางปรับอุณหภูมิได้นะฮะ แล้วก็มีแอร์ที่เสา B นะครับผม ก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่าง ลมยังออกนะฮะแอร์แบ็ก ซ้ายขวาหน้าหลังครบนะฮะ ไฟห้องโดยสารด้านหลังนะฮะ เวลาเราเปิดคุณผู้หญิงด้านหลังนะฮะ แต่งนงแต่งหน้าก็ใช้ได้อยู่นะฮะ ใช้ได้ทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับผมนี่ครับ ดูความสวยงามของ ดีไซน์เขานะครับ ผมว่าสมบูรณ์ลงตัว ส่วนเบาะด้านหน้าที่ผมอบอกว่าภายในไม่ได้กริปมากนะฮะผมก็ตั้งราคาตาม สภาพเรียกว่าคุ้มค่าถูกจริงและต้องถูกใจนี่คือเพจ Smart Car นะครับก็อาจจะมี อายุของเขานะดูนะอาจจะมีรอยลอกรอยถลอกนิดนึงนะฮะเบาะหน้าอาจจะมี รอยแตกบ้างนะฮะซ้ายขวาเนื่องจากเจ้าของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่เป็นเจ้าของคันนี้เนี่ย รูปร่างค่อนข้างใหญ่นะครับผมก็เลยทำให้เบาะอาจจะไม่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเครื่องยนต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สีสัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสิ่งสำคัญเวลาเราซื้อรถมือสองเนี่ยปัจจัยหัวใจหลักในการซื้อรถมือสองนั่นคือเครื่องยนต์ช่วงล่างแอร์ต้องมาก่อนเพราะนั่นเราซื้อมาขับนะครับ ซื้อมาใช้ไม่ได้ซื้อมาดูเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญของรถยนต์ก็คือเครื่องยนต์แอร์ช่วงล่างคันนี้ผมบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมบูรณ์สุดๆนะฮะก็ลอง พิจารณาดูว่า ดับเบิลยู สองสองศูนย์ คันนี้นะฮะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ให้คุณตัดสินใจก่อนที่จะไปซื้อรถคนอื่นผมตั้งราคาไม่เอาเปรียบใครนะฮะแล้วก็ วิธีสังเกตอีกอย่างหนึ่งเป็นเทคนิคในการซื้อรถมือสองเนี่ยเราลอง เวลาเราจัดไฟแนนซ์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เราลองเช็คดูว่าคันที่เราไปซื้อเนี่ยไฟแนนซ์เขาให้ราคาเท่าไหร่ถ้าเกิดเราซื้อได้ถูกกว่าแสดงว่าเราซื้อคุ้ม นะฮะ อย่างเช่นคันนี้นะฮะถ้าเกิดจัดไฟแนนซ์เนี่ยผมว่า สามแสน จัดได้ด้วยปี สองพันสอง ของเขาเพราะผมเพิ่งขายไปเมื่อ ขายไปสองคันฮะปี สองพัน จัดได้ สองแสนแปดหมื่น นะครับปี สองพันสอง ก็น่าจัดได้ สามแสน แต่ผมขาย สองแสน นิดๆนั่นคือความคุ้มค่าที่คุณได้ราคาดีกว่าไฟแนนซ์ให้ประเมินรวมถึงขนส่งผมไปขายเนี่ยประเมิน สามแสน เราซื้อถูกกว่าไฟแนนซ์ตีราคาขนส่งประเมินแสดงว่าเราซื้อคุ้มเพราะว่า ไฟแนนซ์เนี่ยกว่าจะปล่อยกู้เราได้เนี่ยหนึ่งต้องดู เครดิตเราว่าหน้าที่การงานรายรับดีไหมสองมูลค่าที่จะให้เรากู้ ต้อง คุ้มเสี่ยงเขาคือถ้าเกิดเราซื้อไปไม่ผ่อนเขาสามารถไปขาย ในตลาด รถทั่วไปไม่ขาดทุนถ้าเกิดเขาตีให้เรา สามแสน ให้เราจัด สามแสน แสดงว่าตลาดซื้อขายกันไม่ต่ำกว่า สามแสน เพราะฉะนั้นคันนี้ สองแสน ต้นๆนะฮะ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะซื้อไปขายก็ยังได้ซื้อใช้ได้แน่นอนไม่มีขาดทุนนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับเพจ Smart Car นะครับรถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อถูกใจคนทั่วไปบอกว่าถูกจริงกับ Smart Car นะครับผม ครับผมแล้วนี่คือห้องเครื่องนะครับขุมพลังของ Benz ดับเบิลยู สองสองศูนย์ เอส สองแปดศูนย์ หรือได้นิยามว่าคฤหาสน์เคลื่อนที่เพราะความ ที่มันเป็นตัวใหญ่สุดของเบนซ์เขานะครับมีความโอ่โถงนั่งสะดวกสบายเพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ engine เขาต้องใหญ่ตามนะครับเพื่อให้แรงขับเคลื่อนไม่ตกนะฮะคันนี้ สองพันแปดร้อย ซีซี ถามว่ากินน้ำมันไหมก็ไม่ได้กินมากมายเหมือน ตัว สามห้าศูนย์ หรือ ห้าร้อย นะครับ ก็เป็นตัวเครื่องยนต์เล็กสุด แต่ว่าความแรงก็ไม่ด้อยไปกว่า ตัวอื่นนะฮะ ก็ลงตัวพอดีสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะฮะ ดูความสะอาดของห้องเครื่องสิครับ ยังเงาใหม่แวบไม่มีความเยิ้มไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะฮะ เราจะเห็นได้ว่าเครื่องยนต์คันนี้สมบูรณ์สุดๆ วิ่งกันได้อีกยาวนะครับ ดูจากเลขไมล์แล้วเพิ่ง เจ็ดหมื่น ไมล์เท่านั้นนะฮะ รถคันนี้วิ่งบ้างหรือเปล่ารถจะกี่ปีแล้วเนี่ย ยี่สิบเอ็ด ปีนะฮะ แต่วิ่งแค่ เจ็ดหมื่น ไมล์ จะน้อยไปไหนครับผม และที่สำคัญนะฮะ บอดี้ ดูสิครับ สติ๊กเกอร์เพจน็อตทุกเดิมทุกตัวไม่มีขยับแสดงว่า คันนี้นะฮะ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีการชนมาย้อมแมวขายแน่นอนนะฮะ เราจะเห็นได้ว่า น็อตทุกตัวยังสวยงามนะครับผม สติ๊กเกอร์ทุกตัวยังอยู่นะฮะ ไฟก็ยังใสๆนะฮะ ความร้อนดีมากคันนี้นะฮะ เรียกได้ว่า ใครได้ไปราคานี้ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับ รถเจ็ดล้านกว่านะฮะสำหรับผู้บริหารตอนนี้เหลือ สองแสนนิดๆนี่เนี่ยผมว่าดีกว่าไปขับยาริสแน่นอน ขับไปไหนคนก็ตะเบะยามก็ตะเบะนะฮะ เด็กก็มองนะครับผม รับรองว่าใครที่อยากจะหา รถ สมรรถนะดีเยี่ยม เครื่องยนต์ดีเยี่ยมในราคาญี่ปุ่น แนะนำคันนี้ ผมขายคันนี้มาจะเป็นสิบคันแล้วครับ ได้รับความนิยมมาก เนื่องจากเบนซ์การบำรุงรักษาเครื่องยนต์เขาไม่ต่างกับรถญี่ปุ่นฮะ เป็นรถที่ยอดนิยมอะไหล่หาง่ายและถูกเต็มบ้านเต็มเมืองประเทศไทย เพราะคนไทยชอบใช้เบนซ์นะครับผมแนะนำนะฮะ ใครที่หาอยู่ห้องเครื่องกิ๊บกิ๊บเลยครับ สะอาดสวยงามนะ เห็นไหมครับ อันนี้คือโช้คถุงลมนะฮะ จะมีเส้นท่อถุงลม ซึ่งบอกได้เลยว่าถุงลมใช้งานได้ปกติดีมาก นุ่มนวลเปรียบเสมือนคฤหาสน์วิ่งได้ครับผม ครับผมตอนนี้เราก็พามารีวิวนะครับในการขับขี่นะครับผม Benz S-Class สองแปดศูนย์ นะครับ หรือในรหัส ดับเบิลยู สองสองศูนย์ นะฮะ เป็นอีกหนึ่งนิยามที่เขาให้กันว่าคฤหาสน์ที่วิ่งได้หรือ เรือยอชต์ทางเรียบนะครับผมต้องบอกว่า คุ้มค่ากับ ราคาที่เปิดตัวตอนแรก เจ็ด ล้านนะฮะ เป็นรถที่ มีสมรรถนะที่นุ่มนวลมากนะฮะ เอ่อ เหมือนเรานั่งอยู่บนปุยเมฆหรือคฤหาสน์แล้วมันลอยเลื่อนไปนะฮะ มันจะมีความนุ่มนวลโดยเทคโนโลยีของเบนซ์เขาตัวนี้ จุดเด่นก็คือเขาบอกว่าเป็นรถที่มีช่วงล่างที่ดีที่สุดในโลก นั่นคือการใช้ระบบถุงลมเข้ามานะฮะ เราจะในการขับขี่เนี่ย คนผู้โดยสารที่นั่ง จะรู้สึกนุ่มนวล ไม่ว่าจะถนนหนทางจะเรียบไม่เรียบจะขึ้นเนินขึ้นสะพานตกหลุมอะไรเงี้ย นั่นคือความอัจฉริยะของเทคโนโลยีของ Mercedes-Benz เขาได้ให้ไว้กับ รุ่น S-Class ตั้งแต่ โฉมนี้แล้วก็ไล่ขึ้นมาจนโฉมปัจจุบันนะครับเป็นที่ติดใจกันว่า S-Class คือนิยามของคฤหาสน์ที่วิ่งได้หรือเรือยอชต์ที่วิ่งได้นั่นเองนะฮะ แล้วก็เขาบอกว่าคันนี้นะฮะ วิ่งน้อยจริงๆนะฮะอันนี้อีก ขึ้นว่าอีก เก้าพันเก้าร้อย เราค่อยเข้า service แสดงว่าเขาเพิ่ง service มานะครับผมทุกอย่างยังปกติดีนะฮะไอตัว control ตรงนี้ก็ยังใช้ได้นะฮะดูสิครับวิ่งแค่ เจ็ดหมื่น ไมล์นะฮะ ถ้าเกิดเป็นเทียบเป็นกิโลอันนี้มันขึ้นว่าเจ็ดเขาเขาเซตค่าเป็นไมล์นะฮะจริงๆเราอาจจะเป็นเซตเป็นกิโลก็ได้ในระบบแต่ว่าเป็นไมล์ก็ทำให้ดูแค่ เจ็ดหมื่น ไมล์หรือเทียบเป็นกิโลแล้วหนึ่งไมล์เท่ากับ หนึ่งจุดหก กิโลนะครับผมเมื่อลองเอา เจ็ดหมื่น มาคูณกับ หนึ่งจุดหก แล้วก็ประมาณแสนหนึ่งนิดๆถือว่าเป็นรถ ปี สองพันสอง ยี่สิบ ปีที่ใช้งานน้อยมากนะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้ต้องยอมรับว่ายังฟิตเป๊ะเหมือนรถใหม่เพราะฉะนั้นนะฮะใครที่ซื้อคันนี้ไปหมดปัญหาเรื่องเครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์ยังฟิตนะฮะกระบอกสูบยังโอ้โหทุกอย่างยังเป๊ะพูดง่ายๆนะฮะรถแท็กซี่บ้านเราเนี่ยนะครับรถญี่ปุ่นนะฮะ วิ่งกันเป็นล้านกิโลฮะเลขเรียกได้ว่าเลขหน้าปัดเนี่ยวิ่งวนกลับเก้า เก้าแสนเก้าจนวนกลับไปขึ้นเลขหนึ่งใหม่เขาก็ยังวิ่งใช้กันได้นะฮะดังนั้นนะฮะ ผมถึงบอกว่าคันนี้เครื่องยนต์ เหมือน ไม่ต่างกับรถใหม่นะฮะเพราะว่าวิ่งไปแค่แสนนิดๆแสนหนึ่งนะฮะเราลองคำนวณดูเอาเจ็ดหมื่นคูณกับ หนึ่งจุดหก เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับผมพอดีขับรถไม่ได้กดเครื่องคิดเลขนะครับก็ประมาณแสนต้นๆนะฮะก็วิ่ง สี่ห้า แสนสบายครับระดับ กระบอกสูบของประเทศเยอรมนีเหล็กเหลือกเขาใช้อย่างดีนะฮะเพราะฉะนั้นซื้อไป หมดปัญหากังวลใจเรื่องเครื่องยนต์และสิ่งสำคัญในการซื้อรถยนต์มือสองนะอย่างที่ผมบอกนอกจากจะบอดี้สวยแล้วเนี่ย เครื่องยนต์ช่วงล่างสำคัญอันดับแรกเพราะเราซื้อมาขับนะฮะเราไม่ได้ซื้อมาจอดดูอยู่ที่บ้านเพราะฉะนั้น ปัจจัยสำคัญที่เราต้องคำนึงถึงนั่นคือเครื่องยนต์มันต้องสมบูรณ์สุดหมดปัญหาว่ามาต้องมาซ่อมจุกจิกนู่นนี่นั่นนะฮะคันนี้ยอมรับนะฮะเหยียบเป็นมานะฮะแล้วก็ถามว่ากินน้ำมันไหมก็กินเป็นปกติสำหรับเครื่องยนต์ สองพันแปด แต่ว่าไม่ได้แบบมากมายเวอร์วังเป็นแบบ สามพัน ห้าพัน นะครับผมแล้วผมก็เชื่อว่าใครที่ชอบรถใหญ่เนี่ย เรื่องน้ำมันไม่ใช่ปัญหานะครับผมเพราะว่ามันตอบโจทย์ กับความคุ้มค่าที่เราได้เสียไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นความแรงขุมพลังนะฮะ เพราะฉะนั้น แล้วคันนี้อย่างที่ ยังไม่ได้บอกว่าใช้น้ำมันล้วนมาโดยตลอดนะฮะหมดปัญหาเรื่องว่าไปติดแก๊สมาไหมเครื่องจะมีปัญหาไหมไม่มีปัญหาแน่นอนนะฮะก็ลองดูนะฮะสมรรถนะเขาดีจริงๆเดี๋ยวผมจะลองวนดูอีกสักรอบหนึ่ง นะครับผมพอดีผม กำลังจะขับออกมารีวิว ก็อีกหนึ่งสิ่งนะฮะที่จะได้จากคันนี้ไปนั่นคือจอ Android นะผมนึกว่าทีวีที่บ้านนะ ติดมาใหญ่เต็มโอ้โหอะไรขนาดนี้นะฮะใช้งาน แล้วก็นอกจากจะติดมาให้เราสะดวกสบายมันเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเป็น Navigator ดู YouTube ดูหนังฟังเพลงได้เนี่ยเราเปิดโทรศัพท์ของเราให้เป็น Hotspot มันก็จะเชื่อมต่อได้เลยนะครับผมเครื่องเสียงก็ยังสมบูรณ์ แต่สิ่งหนึ่งที่ผม เอ่อเขาทำมาดีก็คือเขาสามารถเอามาพ่วงกับ ตรงพวงมาลัยได้นะฮะตัว volume เนี่ยฮะเราเดี๋ยวผมจะเร่งจากตรงนี้นะกดบวกนะครับ เราจะเห็นเนี่ย เนี่ยฮะ volume ขยับขึ้นลงได้จากการกดที่ที่ตรงนี้ นั่นคือการลงตัวนะฮะเอามาเชื่อมต่อได้อย่างลงตัวเหมือนกับ เอ่อ Android นี้ติดมาให้ตั้งแต่ตอนออกจากโรงงาน นะครับผมก็ ลองดูนะครับ คอนโซลคอนโซลเขาก็ยัง ยังกริบนะฮะคอนโซลทุกอย่าง นะครับผมเรียกว่าดูแลดีนะครับผมคันนี้ ครับนิ่งเงียบห้องโดยสารอีกหนึ่งสิ่งนะฮะที่ S-Class มอบให้นั่นคือความเงียบสงบของห้องโดยสารอันนี้ผม ไม่ได้เปิดเพลงมันเงียบจริงๆครับเนื่องจากเขาใช้ กระจก สองชั้นนะฮะเวลาใครซื้อ S-Class จะทราบว่าตัวกระจกสี่บาน ทุกทุกบานเนี่ยจะเป็นกระจกสองชั้นเพื่อเก็บ เก็บเสียงห้องโดยสารไม่ให้เสียงข้างนอกเข้ามารบกวนนี่คือคฤหาสน์จริงๆอย่างที่ผมได้รีวิวไว้นะครับผมด้านหลังก็ยังโอเคทุกอย่างนะม่านหลังไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับผมใครซื้อไปก็ ไม่ต้องไปทำอะไรมากมายในคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆและสิ่งหนึ่งที่ อย่างที่บอกนะฮะรถคันละเจ็ดล้าน ตอนนี้เหลือสองแสนนิดๆเนี่ยถ้าเกิดเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ เอาเจ็ดล้านตั้งนะฮะสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเจ็ดแสน สองแสนนิดๆเนี่ยมันคือ สามเปอร์เซ็นต์ จากเงินเจ็ดล้าน นะครับผมแต่สภาพและคุณภาพที่คุณได้ไปมันไม่ใช่เหลือแค่ สามเปอร์เซ็นต์ รถที่ราคาร่วงมาขนาดนี้เนื่องจากมันตกรุ่นและก็ตามอายุปี แต่สภาพ ผมการันตีว่าเครื่องยนต์ body เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสียเงินแค่ สามเปอร์เซ็นต์ จากเจ็ดล้านแต่ได้คุณภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่เรียกว่าคุ้มแล้วเรียกว่าอะไรครับนะครับ มันคุ้มค่าแน่นอนฮะเราได้สมรรถนะรถเจ็ดล้านมาใช้เครื่องช่วงล่างในเครื่องยนต์ในวัยวิ่งแค่แสนนิดๆนะฮะยังวิ่งได้อีกเป็นแสนกิโลสบายๆ ดังนั้น ลองพิจารณาดูนะครับกับความคุ้มค่ากับเงิน สองแสนนิดๆที่คุณจะได้ไป เรียกว่าหรูหราราคายาริสนะครับผมผมยาริสแจ๊สยังแพงกว่าแต่เรียกได้ว่าขับเบนซ์ไปไหนคนก็ตะเบะโค้งคำนับเคารพให้การต้อนรับนี่คือเสน่ห์ของการขับเบนซ์นะครับผมและยิ่งเป็น S-Class นี่เรียกได้ว่า ไปไหนก็เท่เป็นป๋าครับพูดง่ายๆแล้วก็เป็นรถที่ผมขายดีมากนะฮะตัวนี้ ดับเบิลยู สองสองศูนย์ นี่ขายมาแล้ว จะสิบคันแล้วฮะซื้อมากี่คันก็ขายหมดแล้วผมคัดมาทุกคันเพราะผมแม่น เรื่องระบบต่างๆของตัวนี้เนื่องจากตัวเองก็ใช้ S แต่ผมใช้สองหนึ่งหนึ่งไอ้สองสองหนึ่งนะฮะก็จะเป็นตัวปีที่ใหม่กว่าแล้วก็ ต้องยอมรับว่า ไม่ต่างกันช่วงล่างความนุ่มนวลนี่ต้องต้อง ยกให้ว่า เท่ากันเลยนะครับผมนุ่มนวลจริงๆฮะนะครับผมอันนี้ Android เขานี่จ่อต่อกล้อง ถอยหลังด้วยนะฮะพอดีผมเดินหน้าอยู่ ถอยมาโอ้กล้องชัดเป๊ะอย่างกระถ่ายทอดสดนะฮะมันจอดง่ายสะดวกรถใหญ่ใครบอกว่าจะจอดยากไม่ต้องกลัวครับมีกล้องถอยช่วยนะฮะแล้วตรงด้านหน้ามุมซ้ายเราเห็นเสาตั้งขึ้นมานะฮะ เป็นตัวช่วยกะระยะที่เขาติดตั้งมาให้คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะฮะจะมีสติ๊กเกอร์รัฐสภาแปะอยู่หน้าหลังเลยก็ ใช้ดูแลรักษานะฮะ ก็ ต้องขอขอบคุณที่มาแบ่งปันให้กับพี่น้องชาวเพจ Smart Car นะครับรถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปนะครับรถคันนี้อีกหนึ่งคันที่ฝากไว้พิจารณาเงิน สองแสน นิดๆนะฮะไม่ใช่ สองแสน กลางนะ สองแสน ต้นๆเนี่ยกับสิ่งที่คุณจะได้ไปนั่นคือสมรรถนะ กับรถที่เคยออกมาครั้งแรกเจ็ดล้านเครื่องยนต์ขุมพลังต่างๆนานาเรียกว่าคุ้มค่านะครับผม ดีไปขับแจ๊สขับยาริสขับสวิฟแน่นอนไปไหนก็เท่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับว่ามันใหม่แค่ไหนสมกับที่ผมโม้ไว้ไหมนะครับแต่บอกว่า Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปรายงานตรงไม่จกตานะครับมาถึงไม่มีมาโอ้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นี่คือสิ่งที่ผมยึดมั่นมาโดยตลอดว่า ลูกค้าถูกใจ คนขายบอกว่าถูกจริงนั่นคือความจริงใจที่คุณจะได้ไปจากเพจ Smart Car นะครับผม